นมัสการเจ้า คือนมัสการเด้อเจ้า แต่ฮัง แต่บ่ลีได้มือใส่ละเห็น จับหน่อยหนึ่งเนาะ สาธุสาธุ
สองแบบ แบบใหญ่สุดแล้วก็แบบกลางสุด
บ่เป็นหยัง
เป็นหยังดอก
เป็น
ท่านเอา
ไปทางหลังผุดส่วน
นี่บ่ถือสัตว์ก็ปิดไปทางหลังนี่
กีบมันหั่น ถ้าติดไปทางหลังละถือเมื่อติดมาทางหน้าบ่ถือได้
บ่ถือตัวนี้มันต้องมาอยู่ทางหลัง
ก็ติดไปทางหลังละ
แม่นบ่
เนาะ
ถือ
แม่นๆตัวนี้มาอยู่ทางหลัง
โตติดไปทางหลังละถืออวยไป
โอ้ คือรถฝั่งไทยแท้กินนี่ แบบรถเบนซ์นี่เนาะ โอ้เอา พี่น้องกราบสบายดี เนาะกราบทักทายสบายดีและสวัสดี เด้อพี่น้องเด้อประสุผู้สุคนเนาะยามบรรยากาศตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ย เนาะตอนนี้บาลีอยู่เนาะ บ้านน้ำพุเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเมือง เมืองหยังไง ไชภูทองบ่เนาะแขวงสะหวันนะเขต บาลีหาก็ออกมาแต่หาแม่ ครูเลี้ยงเดี่ยวเฮาเนาะและบาลีสิเข้ามาวัด เนาะ มาเบิ่งติดตามเบิ่งอาการทางเจ้าอาวาสเฮาต่อพี่น้องว่าเพิ่น เป็นแนวใดแน่เนาะเพราะว่าเบิ่งอาการเพิ่นเมื่อคืนนี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นทรุดลงแฮงพี่น้องเอ้ยตามที่ฆราวาสญาติโยมผู้เพิ่นเฝ้าก็ได้เนาะ พอดีทาง มีทางอัน ยายเอื้อยสมศรีเพิ่นอยู่ทางประเทศเดนมาร์กเนาะเพิ่นฝากเงินมา ทำบุญนำทางกับทางพระอาจารย์เพิ่นทางเจ้าอาวาสเฮานี่แหละ500 บาทเนาะพี่น้องเนาะบอลี่ก็ สิเอาเงินไปมอบให้เพิ่นเลยแล้วแต่เพิ่นสิ พิจารณาว่าเพิ่นสิซื้อหยังแหละ สิซื้อหั้นซื้อนี่แนวใช้แนวสอยนำวัดนำวาก็ให้เพิ่นจัดการเองเพิ่นจดไว้เนาะ มีทาง ศิลวัฒน์ศิลวาเพิ่นเก็บกำเงินไว้เพิ่นจดไว้เบิดเนาะทางทีมงานเฮามามอบให้ก็ได้พี่น้องเอ้ยปะ เข้าไปเบิ่งอาการทางเจ้าอาวาสเพิ่นนำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านน้ำพุเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะบอลี่ เดินทางมาผู้เดียวมื้อนี้ก็ได้เนาะ ไปเบิ่งนำกันก่อนเป็นแนวใดจังใดก็ จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ฮึบหาก็ไปเบิ่งที่ดินมาบอลี่ก็ได้ทางเอ้ยกงใจเฮาแม่ครู เลี้ยงเดี่ยวเฮาหั้นแหละเนาะเป็นแนวใดก็ จังว่ากันทางนั้นก็ได้เดี๋ยวสิปรึกษากับ ผู้ใหญ่ใจบุญทางอันอาจารย์เพิ่นก่อนว่าเพิ่นเห็นดีนำเห็นดีเห็นชอบนำแนวใดก็จังว่ากันเนาะไปๆลงไปเบิ่ง ติดตามเบิ่งอาการทางพระเพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ยเป็นแนวใดเนาะโดยๆ ปะผู้ทาง ทางชาวบ้านชาวช่องศิริวัฒน์ศิริวาเพิ่นก็ มาเฝ้าพี่น้องเนาะกลางเว้นก็สิหลายแน่ สบายดีเด้อเจ้าโดย เพิ่นมานอนเฝ้ากันเป็นแนวใดแน่เพิ่นอาการเพิ่นเป็นแนวใดแน่นะเจ้า ยังเมื่อยอยู่บ่โอ้ โดยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะเป็นแนวใด สบายดีเจ้าโดย มีหยังอะนะคือ
เพิ่นมาขายหน่อไม้ มันนี่ก็เอาน้ำเพิ่นนั่นแหละแกงสู่ซุมมันนี่
โดย พี่น้องเอ้ย ออกมาขายหน่อไม้
โดย
แกงไปรอบนึงแล้วเนาะ <laughs> เป็นจั่งใดแน่เจ้าอาการ
เมื่อย
เบิ่งขออนุญาตมาทางนี้ดีกว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่เมื่อย มีแต่เมื่อยไปมื้อหน้าเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อเจ้าเด้อโดยโดยโดย โดยโอ้โอ้โอ้ เบิ่งขออนุญาตเด้อ
หลังจากอัดนั่นแล้ว เซฟให้เด้อบ่วีเด้อ
อันใดก็เจ้า
ใน Channel เจ้านะ
โอ้โดยได้ <laughs> หากก็มาแต่อันเอ้ยกงใจ เอาก็ได้ เฮงอันนั้นเนาะเฮงอัน โอ้
บ่เห็นคันเห็นก็คว้ามือใส่เลย
อันหมอนที่ตกหัวเพิ่นบ่ โอ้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  เพิ่นโอ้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 
ปั้มแล้วจิเหยียดได้บ่
บ่เหยียดบ่ได้มีแต่โคตรอย่างนั้นแหละ
อัน เป็นอันเนาะ
ตอนที่
มันใช่แล้วบ่ อันดอกไม้อันนี้บ่
อันหนักกว่าเก่าบ่เจ้าหรือว่าส่ำเก่า
ก็แบบว่าจักแนวใดเบิ่งบ่ออกบางทีก็ อันรู้จักความคนมา
โดย
ก็มาไปบ่จักหยัง มันอยาก
โดย
แนวคาแนวแนวหนึ่ง
โดยโดย โดยนมัสการเด้ออาจารย์ได้ยินอยู่ได้ยินบ่ นมัสการเจ้า คือ นมัสการเด้อเจ้าอันแต่เฮา แต่บ่ลีได้มือใส่ละเห็น จับหน่อยหนึ่งเนาะ สาธุสาธุ แต่ว่าแสดงว่าเพิ่นเห็นอยู่พี่น้องเอ้ย
เห็น
ยังเห็นอยู่
ยังบ่ได้เนาะ
อันใด
อืม
คืนนี่บอกว่า
เอ้าเปิดหมดแล้ว
นมเพิ่นเอามาช่วย
อื
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ม โดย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 
บอกเพิ่นบอก ดังๆเพิ่นงึกหัวขึ้นได้เพิ่นกินหลายบัดนี้
กินนมบ่
กินนมหั่นเพิ่นกินให้เอื้อกเอื้อก
เออ
เอื้อกใส่เบิดครึ่งกล่อง
เออๆๆพี่น้องเอ้ย
อย่างว่าเจ้านี่ตาใสขึ้น
<laughs> อืม
ย่านน้ำหมากเฮยใช่เพิ่นก็
<laughs> มีแต่เพิ่นทรงเมื่อยเนาะอย่าเพิ่นดอก
เห็นเพิ่นบ่ เหรอ เห็นเพิ่นอยู่บ่ นี่
เห็นอยู่เห็นอยู่บ่
เห็น อยู่
<laughs> โอ้ยสาธุเอาสาธุ <laughs> เห็นอยู่
เห็นอยู่
ก็ได้แสดงว่าได้ยินอยู่เนาะ
แต่ว่าปากมันจะได้
อื
บ่
ม
ได้ยินก็แบบเฮาเว้าใส่หูนี่นะเฮาเว้าอยู่อันไกลๆนี่บ่ได้ยิน
อื ม โดยโดยโดย
เฮาก้มใส่เห็นบ่เว้าแง่ๆ
อาๆเพิ่นเมื่อย
เห็น เว้ากินนมก็
พี่น้องเอ้ย
บอกเพิ่นแล้วก็กินหลายเติบเมื่อคืนนี่
อื มอืมๆพี่น้องกินข้าวอยู่บ่เจ้าแต่เช้ามานี่เพิ่นกินอยู่บ่
แต่ เฮ็ดโจ๊กให้กินนั่นน่ะ ชุบมือออก
อืม จักคำเพิ่นกินฮะ
ก่อนคำเดียว
กินคำเดียวซ้ำ
คำเดียวแล้วก็ชุบมือออกโละชุบออกบ่วงออกโละ
เออ โดยโดย
เท่านั้นแหละ ทางอ้าใช่อยู่แต่บิดค่ะ รู้จักว่าเขาแล้วเนาะปัดโละ
<laughs>
แค่และบาท
เออ
ลง
มันบ่ลง
อื มกลืนบ่ลงน่ะเนาะแต่ว่าน้ำแต่ว่าพวกนมน่ะกิน
แต่ว่าพวกนมพวกน้ำนี่กินรับได้
อืมอือๆ
แล้วบ่ได้ยำ บ่ได้ยำ
อันเบิดอยู่บ่แม่กล่องหนึ่งเพิ่นกินน่ะหรือว่าได้บ่จักครึ่ง
บ่เบิดแล้วหักมันครึ่งนี่น่ะ
เพิ่นกินเทื่อหนึ่งหลายหลายปานใดเทื่อหนึ่ง
กินเทื่อหนึ่งหลายเติบอยู่
เออสองกึก
สองกึก สองกึกเพิ่นหากแต่ว่าคืนนี้กินหลายกึกหั่น
อืมๆ
อึกใจอึกใจเท่าคืนนี่แหละ
อื
ของบอกเพิ่นเด้
ม อืมๆ
ครึ่งแล้วหั่น แล้วก็เช้านี่การ
<laughs>
ชงอันนี้
ภาษาพ่อกระดวด
ชงโจกให้ ชงโจกให้แล้วก็กินปลายบ่วงนึงแล้วก็เพิ่นก็ยู่ออก
อยู่นำมันนั่น
อืม
แม่ก็เลยมัดไว้
มันเป็นเรื่องความ ภาษาผู้หาน้อยน้อยนักแล้วเพิ่น ฟังเข้าใจน้อยนัก
สิหม้อ10มื้อแล้วเดะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่กินข้าวมาอาทิตย์ปลายๆแล้ว กินได้แต่นม อืม อืม เพิ่นพลิกตัวเองก็บ่ได้ต้อง
ได้
ได้อยู่เนาะ
ได้พลิกไปพลิกมาหนไปหนมาเอาเองหั่นแหละ
ได้อยู่ อื
ไปพุ่นเอาหัวไปพุ่นเอาตีน
ม
ตามแต่ไปนะ
ขึ้นเทิงก็มี
อ
หลายแนืว
ม
ค่ะ
อืมๆ
ตามใจก็
พี่น้องเอ้ยอันพวก Pampers อันที่ซุมเราซื้อมาน่ะถูกอยู่บ่ใส่พอดีได้อยู่บ่ใช้ได้อยู่บ่
บ่อยากถือน้อยโพด
น้อยโพดบ่อ้าวพี่น้องเอ้ยซะ
เพราะว่าใส่ยาก
เออ
คืนนี้รถออกก็เปียกเบิดอันนี้ มันใช่บ่ มันอยากลุก
โอ้แบบใดที่แม่ใช้เอามาให้เราเบิ่งดูหะ
คือบ่เอาแบบอัน
<laughs>
โตแม่นแบบนุ่ง
อืม
แบบนี้
โอ้เป็น
นี่นะอันที่อันลูกเอามาเนี่ยมันบ่ได้
เด็กน้อยบ่
ป๊า
แปลว่ามันบ่แม่นอัน
ยังน้อย
ตัวแอลเหรอวะ
ค นหักน้อยอยู่หักแต่ว่าถ้าเฮามัด ถ้าเฮาหิงเขาจังติดจัง
เออ
เบิ่งตัว
ได้จังอยู่
แอลยังหันแอลยัง
บ่สิเอาอันแบบนี้ให้เพิ่นเบิ่ง
อันแบบนี้บ่ที่ว่าเพิ่นใช้พอดีหั้นตัวนี้เนาะ
ใช่ตัวนี้ค่ะบ่พอดีแต่ว่า
อืม
เฮาอันหิงเขาได้มันยาวเด้
โอ้ เบอร์ L
แอล
แต่เราซื้อมาผัดตัวนั้นที่เราซื้อมาเมื่อวานนี่ก็ถามเพิ่นว่า Pampers ผู้ใหญ่บ่เพิ่นว่าผู้ใหญ่แต่ว่ามันก็ใหญ่อยู่เนาะ
บ่ได้ ใหญ่อยู่หักบ่ได้จักแนวใด
เออ
ตัวซุ่มบ้าอันตู้น่ะมาเมื่อวานนี่กะใส่แล้วบ่เหมาะ
จักแล้วยังบ่ทันได้ใช้
บ่ได้ใส่บ่
อืมๆ
เบอร์ใดเบอร์ใด
ที่สางพุ่นแหละ
อยู่ฝั่งไทยอยู่
เบิ่งเพิ่นผัดคือว่าตัวน้อยอยู่เนาะหากใส่บ่
โตน้อยอยู่หักจักแนวใด
อืมๆๆเนาะสิได้ซื้อไว้เพื่อได้ซื้อมาเทื่อหน้าพี่น้องเนาะอือๆตอนนี้แม่ซื้ออยู่ไส
จังว่าอันผู้ใช้เป็นหันลองมาใช้เบิ่งดู ลองมาใช้ให้เพิ่นเบิ่งดูมันได้แล้วก็ยา หั่นน่ะ
<laughs> มันก็เบิ่งหาเราเบิ่งมันคือใหญ่อยู่นะ
ก็นั่นแหละอย่างว่า
อา
ใส่แต่ว่าใส่ห่วงหลายก็สิ
เพราะว่า Pampers ผู้ใหญ่
ขึ้นมาเต็งว่า
อืมๆๆมันก็ Pampers ผู้ใหญ่แหละนี่พี่น้องเอ้ย
ก็
เออของผู้ใหญ่
แม่นตัวจริงมันก็กับผู้ชายเป็นก็สิซ้ำนี่
เออ
ใหญ่สุดละว่าอันนี้ค่ะ
มันก็
อันนั้นให้เพิ่นเบิ่งให้นะให้มาขึ้นมา
พ
ใหญ่แล้ว
ก็ใหญ่แหละ
บ่เป็นหยังใหญ่
มันบ่คือกันโมกามันเบอร์มันน่ะ
ใหญ่เลยบ่าวซ้ำนี่
บ่คือคือบ่
อืม
บ่แล้วมันก็มีสองแบบใหญ่
โต
แต่ว่าสองแบบ แบบนึงนุ่งเอาแบบนึงแบบนี้บ่ได้นุ่ง
อื ม อือๆๆๆ
แบบนึงนุ่งคือ
นี่ใช่แต่
ตัวที่ใช้อยู่นี่ของ
เอาไว้
ไผซะ
ตัวนั้นมัน
มันแล้วก็มาเหน็บข้าง
ของแม่ซื้อหั่นแหละ
เออของแม่เนาะของแม่
ของ
เหน็บข้าง
โดยๆอืม
อันนี้อันบ่ได้แม่นแบบนุ่งอันนี้ค่ะ
โอ้ๆๆๆๆค่อยๆอันแข้งเพิ่นเหยียดบ่ได้แล้วบ่เจ้า
ย่าเฮาก็ใส่แบบ
บ่มีแต่เป็น
บ่ได้
โอ
อย่างนี้เลย
้
เหยียดบ่ได้เหยียด
เป็นเบอร์ไฟ
แข็งเลยเนาะ
แข็งเลย
อืม
ข้างหลังบ่เฮ้ย
เนี่ยอันนั้นแหละจังหวัดใส่บ่เป็น
เฮาก็บ่ค่อย บ่ค่อยได้ใส่ใช้แต่แบบ
ตัวทั้งนั้นทั้งหลังส่วนทั้งหลัง
แม่นบ่
ตัวนี้ทั้งหน้า ข้างหน้าตัวนี้
ทางนี้ทางหน้าเนาะ
โดย ตัวนี้จะเป็นทางหลัง
ของผู้ใหญ่ก็บ่ค่อยใส่เฮาก็ได้
มาติดเบิ่งตัวมันก็ติดมันติดมันปีกมันน่ะเด้ ปีกมันทบมาทางนี้แล้วแม่นทางหลังนู่นแหละมันทบมาทบไปทางหลังแล้วแม่นตัวทางหน้า
มันมีแค่
บ่ใหญ่สุด
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่บ่าว
คนอ้วนมันก็ตัวใหญ่สุด มันก็มีสองแบบตัวแบบใหญ่สุดแล้วก็แบบกลางสุด
นั่นแน่เอาขาขึ้นไปแน่
อืมบ่เป็นหยัง
เป็นหยังดอก
เป็น
ท่านเอาผ้าพกดอก
เด้อบักเด้อ
ขึ้นเบิ่ง
ติดไปแล้วไปทางหลังผุดส่วน
นี่บ่ถือสัตว์ติดไปทางหลังนี่
ถ้าติดไปทางหลังแล้วถือเมื่อติดมาทางหน้า
ตัวนี้มันต้องมาอยู่ทางหลัง
มันก็ติด
แม่นบ่
เนาะแม่นแม่นตัวนี้มาอยู่ทางหลัง
ตัวติดไปทางหลังแล้วถือห้วยไปทางหลัง
ออกซะก่อน
บ่มาทางหน้าได้
เอาซะก่อนบ่
มันมาทางหน้าบ่ถือไปทางหลังแล้วถือ มันไปทางหลังแล้วแม่นถือโลดแหละใส่ ตัวติดไปทางหลังแล้วถือโลด ถ้าติดมาทางหน้าแล้วบ่ถือ
ได้เนาะ บ่ฮัดปานใดก็ได้ดอก
ได้โอ้ยซ้ำ
จอย
ได้เลยมันใช่
มันเฮาคนเฮามันใส่บ่ถือบ่ทันถนัดมันใส่
โอ้จนรวม
รวม
มันพอดีแล้วมัน
ใหญ่
ติดระบ่น่ะ
คนอ้วนได้
ติดแล้วแหละ
ฟังนั่นสิคัด
ไปทางนั้นไปก่อน
สิคัดโพดบ่จ๊ะ
ไป
มันพอดี
ถึงไงพวก
<laughs> เอาใส่บ่ถึงหม่องมัน
ใส่บ่ถึงหม่องก็บ่เป็นเด้ออันนี้เด้อ
แต่ความจริงแล้วมันหมักใหญ่อันนี้แม่นเบอร์ XL บ่
จักสิแม่นเบอร์หยังมันมีอยู่ในหั่น
เบอร์ XL แล้วใหญ่เลยแหละ
ใหญ่แล้วหรือว่าจะคัดโพดบ่แม่คัดกะยานออกจักหน่อย
อันนี้เนาะ
เอายานออกจักหน่อยเบิ่งคือสิคัดๆ
คัดพอดีมันจึงบ่ออกส่วนคัด
คัดก็ได้คือกันมัน
คัดมันจึงบ่ออกมันบ่ออกขาง
แล้วมันหัดเราโพด
คัดมันบ่ออกค้างคันคัดคันมันบ่คัดแล้วมันออกค้าง
ชบส่ง
แข่งเพิ่น
เป็นไข่ให้หน้าเป็นตัวไม้บ่
ตัวไม้ใช้สิมีเอาเขาเอาขึ้นซัก เขาขึ้นซักเขายังบ่ได้เอาลงมาใส่ตัวนี้แหละ
เพิ่นมีจักโตเจ้าส่งเพิ่นฮะ
สาม
สามโต
สามตัวหักหัวอันนั้นเบิดเลยแหละ
หัวยืดเบิดเลย
หัวยืดเบิดเลยแหละหักแต่ว่าชบปกไว้ซื่อ
อื อันฮ้านเวียดนี่มีขายอยู่บ่
บ่มี
บ่มีซ้ำบ่โอ้
คันบ่ปุ๊มี
คันว่านั่นก็ให้ ญาติโยมมาแล้วไปซื้อมาให้เพิ่นเนาะเพิ่นว่าใส่
พูนมีอยู่ค่ะ อยู่บ้านดงหัวคำพุ่นน่ะบ่อนร้านอันเขาเจ้าขายเครื่องอะไรอันเครื่องอันอยู่ดงหัวคำนี้
ไปบ่เหมาะ ไปดึงไป
หมดอาทิตย์พุ่นละแม่นเรายัง
ไม่ใช้ได้บาดนี่
ว่า สิเปลี่ยนหยังก็ยากสิเฮ็ดแนวใดก็ยากนั่นแม่
น่าจ่องนะ
มาแข่ง
บัดผู้เดียว
อืมๆเป็นน้ำแข็งเพิ่นนี่แหละ
บางเทื่อก็ฮอดบ้าน เมืองก็ช่วยบ่ได้จังว่ายากหลายแนว
ดึงพี่ขึ้นก่อน
เนี่ยพุด
ไปดึงให้วิดหัวเข่าเพิ่นก่อน
เบิ่งเด้อ
บ่แม่นสิง่ายเพิ่นเจ็บแอวพู้นหลัง
อืมได้แล้ว แข้งเพิ่นจ่องเนาะโอ้ยากนำตัวนี้แหละ
เจ็บแอวได้ ยากคือจัง
โอ้ โอ้ๆๆๆโอ้ๆๆๆ อื
เทื่อแม่อยู่ผู้เดียวเว้าขออนุญาตนำลูกแม่ก็ปั๊มเอาไม่หยังเอากระทึก
ม อืมๆ
คนมาหมู่มาเพิ่นได้จังเฮาเหี่ยวหลายอยู่บ่เราขี้อยู่บ่
อืม
เบิ่งดูค่ะ
บ่ของ
มีแต่เหี่ยว
ถ่ายเช้านี่มีแต่เหี่ยวบ่ได้ขี้
ห้ำไว้จบดีแล้วใส่กระเป๋าแล้ว
ผู้เด้
จูดเด้อ
ถุงขยะ
จูดรถก็ได้
จูดนั่นแหล้วจูดแต่ละมื้อ แค่บ่สิเอาไว้
มันบ่มันแบบว่าบ่อยากถ่ายซ้ำนะเราบ่ได้กินหยังเนาะสิเอาหยังมาถ่าย
บ่ได้กินหยังมีแต่กินแต่น้ำมีแต่ทานบางอัน
อื มอืมๆ
เขาหลายกว่า
เหี่ยวเหี่ยวอยู่
ๆเราบ่อยากถ่ายอยากหยังพู้นแหละ พี่น้องเอ้ย โอ้ย
วันอาทิตย์วัน อาทิตย์พู้นแหละวันตลาด
อืม อืม
อันนี้ละยามบัดเมื่อยก็เมื่อยบัด
เมื่อยแล้วบางหนึ่ง
วางหนึ่งก็เมื่อย
เฮ็ดอะไรบัดเมื่อยคือเมื่อยบัดบ่เมื่อยคือบ่เมื่อยบัดมื่นตาค
บัดเมื่อยก็สมออืยู่
อสมองก็มีบัด
เออมันก็
มื่นตาไปทางใหม่ก็คือมีบ่ทุกจังหวะ
อืมๆ
ลมหายใจเนาะ
นะเบิ่งเรา
บัดมันปกติก็ปกติ
กินน้ำบ่
บัดปกติก็คือปกติ
น้ำบ่ ฮะ
ต้อง ต้องเอามาให้เพิ่นเบิ่งขวดน้ำบ่เพิ่นได้ยินอยู่บ่
แกงหัวแกงหัวล่ะ
เพิ่นได้ยินอยู่เพิ่นแจ้ง
เออได้ยินอยู่อืมๆๆ
กินแกงหัว
คันแม่นนั่นเพิ่นอยากเพิ่นก็กินน้ำบ่
อื
น่าเพิ่นอยาก
ม กินข้าวบ่
อันใด ฮะ
กินข้าวหั้น
เอออยากกินข้าว
อืม
นี่ถุงจกหั่น
โทษมึงดู
อ่ะบ่
เอา
บ่อ้างก็ได้ซับป้อนใส่ปากโลดบ่จักดอกว่ามันหยัง
เพิ่นอยากกินข้าวหั้นเดะ เออ
ใส่จักหน้อยใส่หลาย
ลองเบิ่งเพิ่นสิกินอยู่บ่
อ่ะ เด้อ
เต็งหังย่านงึกไปซื่อๆนี่แหละ
ข้าวได้ ข้าว
<laughs>
งึกไปซื่อ
อ่ะ
งืดนี่
อ่ะอ่ะอ่ะ
กินบ่
ป้อนอ่ะ
ๆบ่
เอออ้าย
เออ
นี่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 แหละเช้านี่ก็ได้
เอา
เอา เอาอีกเอาอีกบ่พอแล้วบ่
บ๊ายบายเด้อเด้โบก
พอแล้ว
โบกแล้ว
อื
เอาน้ำบาดนี้เนาะ
มน้ำน้ำ
หลายดอกได้แต่ซ้ำนั่น
แม่บ่กินมากบ่
บ่เอา
บ่จักอย่าง
เอา
เออกินคำเดียวเนาะ
เท่านั้นยังวะ
เท่านั้นแหละ
โอ
เช้านี้ก็คำหนึ่ง
้
บ่รู้จักสิ
มันก็เช็ดออก
จักเสร็จ
กระดาษ
จักเสร็จได้
อืม
ฮะ
เนาะ
ฮะ มาได้ได
บัดเมื่อยเมื่อยที่ไหน
โบก
ยับออกเราบอกยับ
ยับออก
เพิ่นสิให้ยับออกบ่
ใกล้เพิ่น
เพิ่นหมอยใกล้เพิ่นยับออก
บ่ให้เพิ่นบ่ให้ใกล้เพิ่น
เข้ากับเพิ่นก็บ่
อื
แม่นไผเอาข้าวให้กินให้หนี
ม
เออ
อื
เอ
มๆๆ
อสิว่าแนวนั้นล่ะวะ
อืม
เออก็ว่าแปลภาษาก็ได้
แม่นบ่เอาข้าวให้กินชุกโลดเนาะ
เออก็แม่นไผเอาข้าวให้กินหั่น
เออมือเพิ่น
ให้หนีโลด
โบก
คืนนี้เฮาเมื่อก็เด้ออีพ่อเอ้ย
<laughs>
ให้ก็ควักใบได้
โอ้
ควักมา
ย
ก่อนสิเมื่อ
มื้อนั้นน่ะ เดินลงเพนเอาปลาขาวมาให้เพิ่น
อืมๆๆ
ควักมาได้จับได้บายเพิ่นได้
เพิ่นถามเฮา เขาถามเพิ่นว่าเจ้าจักเฮาบ่
คันสิเว้าแล้วก็ซังหั่นน่ะเฮ้ยไผเอาข้าวมากิน
เออ
<laughs> ให้หนี
หนีก็ได้ซะเด้อ
เอาเขาลงมาให้เพิ่นกินเลยบอกเพิ่นเองถามเจ้าจัก
เออ
นี่ๆหมอก
เฮาบ่แกล้งหัว
ชุบใหม่
เออเออเออ
แล้วว่า ถือว่า
ไอ้นี้นะ
ให้หนีเด้อ
อันนี้
เออให้หนีอยู่
เออ
ยันเอาข้าวให้เพิ่น
หนี
<laughs> อื
เพิ่นย้านเอาข้าวให้กิน
ม อือๆ
เบิ่งอีกแล้ว แน่ๆๆๆๆ
น่ะเพิ่นเว้านั่น
ผู้มาช่วยเอานมมาให้
บอกแน่บอกเพิ่นแน่
เอานมมาให้เจ้าเด้นม
เอาหยังมาให้บอกโลด
แพนเพิร์ดเด้เพิ่นมาช่วย
เว้าให้เพิ่นฟังแม่
เออ
เงยหัวอยู่
บ่แม่นเพิ่นมาแต่ใกล้นะมาแต่ไกลอันนี้นั่น
แม่อยู่
อยากจับนะ
ช่วงอยากจับ
เออ
เอาบุญให้เพิ่นเด้อบุญให้เพิ่นเด้ออวยพร
โดย อาสาธุ
เราอยากเอาบุญให้แล้วอันนี้หั่น
ให้เพิ่นเด้อ
สาธุอา
อันเราอยาก
อวยพรให้เพิ่นแหน่
สาธุ สาธุ
ให้พรแล้วอันนี้
<laughs>
ให้พร
เว้าบ่ได้
สาธุโดยๆ
แล้วว่าบ่ได้
บ่มีแรงแหละเนาะสิเว้าก็บ่ได้แหละ
เว้าบ่ได้
<laughs>
มันข้างแข็งแน่กกลิ้นลบบ่ได้
อื
ลิ้นลบบ่ได้
ม
มันอืดน้ำ อืดน้ำใช่มันก็ยังบ่ได้
อืมเมื่อกี้เกือบถอกไล่ขึ้นแหละ
พ่นออกโลดอืดน้ำมันสิตัน
มื้อนี้หาอยากกินอีก
คอ
เดี๋ยวนี้หั่นคือบ่ได้ไอบ่
เราเป็นวัดว่า
ไอก็ไอแห้งๆได้
เราเป็นวัดว่าผู้ไขลาวา
อืม
อื
วางมือถ้าเฮาลงมาตะบิด
ม
ฟังสุกก่อน
โดยโดย <sighs> ไปมีแต่เราก็ สิไปปะก่อนบัดนี้ กับอันมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาทำบุญนำหลวงพ่ออีก ตื่มเจ้า มีแต่เราให้เราไว้ให้ไผ
เงินนี่ก็ได้
ไว้ให้พ่อก็ได้เนาะอัน หรือว่าจะได้เจ้าให้
ซุมอันนั้นบ่อยู่บ่
อืมอืม
บ่อยู่ก็ได้อยู่แล้วเพิ่นก็เอาเข้าคลังเด้ซุมผู้ใหญ่กอง
อยู่ก็ได้จะเป็นไปทาง
อืมๆๆๆ
เสนอหมู่เท่านั้น
อืมๆๆๆ
ปึ้มเขาเอาไว้แล้วนะ
เพิ่น เพิ่นฝากมา500บาทดอกแต่เราเอาเป็นเงินกีบมาให้
อัน ให้เพิ่นแนวโฮมเพิ่นอันนั้นเด้อให้เพิ่นรับและเพิ่นอวยพรให้แหน่ผู้ที่ฝากมาให้
อืมๆๆๆ เพิ่นรับแล้วก็ไปจดไว้ก็ได้ปึ้มอยู่นี่บ่เจ้า
ปึ้มอยู่ใช้ปึ้มนั่นเอามา
คือเห็นอันนั้นทางพ่อเพิ่นจดอยู่มื้อวานนี้
หาเบิ่งได้
บ่ได้มีได้
ไปเอาน้ำ โฮมไปมาจดไป
เดี๋ยวว่ามัน
จดไว้ให้แน่เนาะ
ผัวนั่นมันบ่อันนั้น
จักถามมาดูน้ำ
ยามใดก็มีแต่หาปึ้มบ่เตรียม
ของพ่อ ลุงกองคนเราเอามือ
อันผู้พ่อผู้เพิ่นชื่อหยังก่อผู้โทรหาเราอะ
มหาสีหา
บ่หาสิหา
อื มเห็นเพิ่นจดอยู่เมื่อคืนนี้ <laughs>
เงินลุงเตียงมาแล้ว
เอาพี่น้องมีทั้ง ยายเอื้อยสมศรี เพิ่นฝากมาทำบุญนำอัน
โดย
เจ้าอาวาสนี่แหละพี่น้องเราก็เลยสิเอาเงินให้เลยเนาะ
เว้ยหับได้ว่าเจ็บนะ
เพื่อว่า
อันจดข้างใน
เอื้อยสมศรีเพิ่นอยู่ทางประเทศเดนมาร์ก
เดนมาร์กพุ่นน่ะ
โดย
เดนมาร์ก
ว่า
ประเทศเดนมาร์ก <laughs>
เดนมาร์ก เดนมาร์ก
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 มักอักอักใช่อักเออ
นะ
มีจำนวน
จำนวนเงิน500 บาทจะเป็นเงินกีบก็300,000 325,000 325,000เพราะว่า1,000มันได้650,000เนาะเดี๋ยวนี้
แม่นเหรอ
<laughs> แม่น
มันลงน้ำแหละ
เงินอยากลงแหละ
มันลงผัดของบ่ลงเนาะ
เงินของก็ยังคือเก่า
ผัด นับมือ
300,000แต่ก็
325,000
325,000 เจ้าเป็นเงินกีบ
อ๋อ
แล้วเลยนี่
โดยอ่ะมีแต่เรา
อัน
เออ
หับแหละ
เอามามอบให้เลยเด้อโดย
นะ
แต่ว่าเว้า
พร
อวยพร
อ๋อ
เอาเดี๋ยวเด้อขออนุญาตทางพ่อเนาะ ขอโทษเด้อ
ไปพ่นซื้อผู้อันผาก
เดี๋ยว
ผู้ภาคบ่
แม่นแหละแม่นแหละ
ไปได้ชื่อนี่ไหน
ขอโทษนะฮะ
นี่เด้เอ้ยสมศรีอยู่เดนมาร์ก
ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
เอา
เอื้อยสมศรีอ
มื้อนี้แหละเนาะอันนี้เอ้ยชมศรีเนาะ
ยู่ประเทศเดนมาร์ก
ได้มา บริจาคอันเกี่ยวกับ เงินคำสมบัติประมาณ 300,000ปลายนี่แหละก็
โดย
ให้
500 บาทโลด
ขอให้เอ้ยชมศรีนั้น
500 บาทก็ได้ง่ายๆเนาะ
สาธุเด้อพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังจะมีขอให้ดวงพ้นแก้วทั้งสามไปลงลำคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้าไว้ปกเก้ายังเอ้ยชมศรีให้อยู่ยืนให้มีสุขลาภลื่นไปให้อย่ามาขัดเนี่ยบุรีลมพัดลองไปตามน้ำมาได้งามไม่ปรับเขากายง่ายพวกเจ้าชื่นเด้อเอ้ยชมชีเอ้ยปัจจัยเต้านอนตื่นให้อย่าเจ็บปวดเนื้อมีความอ่อนพอนกายซับประเคาะเชียงให้ยับออกแขนว่าสัพพโลค่าไอช่วงเช้าเบาเนื้อสัพพโลค่าไข่อันนี้ไก่ตั้งแสนศอกให้ยับออกเสียมื้อนี้คือใจเจ้าปรารถนาเด้อเอ้ยชมชีร่ำรวยมันยืนมันยืน
สาธุเนาะ <laughs> โดยโดย
สาธุอนุโมทามิ ได้แล้ว
โดยโดยโดยพี่น้อย มีไผมาแล้วบ่เจ้ามื้อนี้
ยัง
ยังบ่มีไผมาเนาะ อืม
ยังบ่ทันเห็น
โดยโดยโดย
หรือว่าโต เอาไปส่งเขา
แลเพิ่นลงมาอยู่บ่
มาแล้วเฮาก็ลงมาไปเลยเฮาถือเฮามายามเลย
<laughs>
เก็บให้เด้อบ่วีเด้อ
อันช่องเฮาบ่
นั่นแหละ
โอ้ได้เบิ่ง
บ่เตียงกับช่อง
เออลูก
ไปมีแต่นั้นเด้อเจ้าเฮากลับป่าก่อนบัดนี้
โชคดีโชคดี
เออเขาบ่เข้าใจลูก
โชคดีโชคดี
มีแฮงเด้
<laughs> โดยอยู่ดีมี
อ
ขอให้ปลอดภัย
แฮง เจ้าเจ้าเจ้า
หัวข้ามาบ่อยของ
โดยพี่น้องเอ้ย มีแต่ทางอัน รบกวนทางแม่ห้องบอกเพิ่นนี่หน่อยหนึ่งเนาะเพิ่นนอนบ่ ทางยาเอื้อยสมศรีเด้อเพิ่นมาทำบุญนำหั้นนะ
ยินบ่ เนี่ยเอื้อยสมศรี
เพิ่นฝากเงินมาทำบุญนำ
ฝากเงินมาทำบุญ 500 บาท
อวยพรให้เพิ่นแหน่เด้ อ
อย่า เว่าไป
อวยชัยให้พรแหน่เด้อน่ะ
เอานี่เด้พี่น้องเนาะสาธุเด้อมีทางเอื้อยเพิ่นฝากเงินมาทำบุญนำ
เออ
หลวงพ่อเด้อ
หัวบอก
เอื้อยสมศรีเพิ่นฝากเงินมา500 บาทเด้อ สาธุสาธุ
ให้
เงิน
คือว่าชื่น
ไม่ใช่เงิน
หลายเติบแล้ว
เงินน่ะเพิ่นทางอันนี้เพิ่นเก็บไว้ ทางในโฮมเพิ่นเก็บไว้แล้วเด้อ
ได้ยินอยู่
เพิ่นเก็บกำไว้แล้ว
เอาให้เล่ากำซะก่อน
บ่ยันว่าพระเพิ่นยันว่าเพิ่นบ่ให้กำเงินน่ะนะ
เอาไว้บาย
บ่
บ่บาย
แม่นมันสิบ่นี่ปานใด <laughs> เฮาบอกเอาในนามก็ได้ <laughs> มีแต่ให้ทางฆราวาสญาติโยมเพิ่นนี่แหละเก็บไว้เด้อเจ้าเด้อ
แม่นแหละ
เออ
<laughs>
ถวายแล้วได้
เออ
ได้ยิน
เอา
โดยเบิ่ง
ไปมีแต่นมัสการเด้อเจ้าเด้อ กลับก่อน
ฮะเฮ็ดได้ได
เอา ทุบ
นะ
<laughs> ป่ะพี่น้องมีแต่วลีเอง เนาะขอจบคลิป ปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะมีแต่ เนาะอนุโมทนาบุญหลายๆเด้อนำยายเอื้อยสมศรีเพิ่น อยู่ประเทศเดนมาร์กเพิ่นฝากเงินมา ทำบุญนำเจ้าอาวาสเพิ่นเนาะผู้เพิ่นป่วยชราภาพอยู่ณตอนนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็ เพิ่น ข้าวน้ำก็บ่อยากกินแล้วพี่น้องมีแต่ นอน แบบเมื่อยบ่มีแรงหั้นนะเนาะเอาอนุโมทนาบุญนำเอื้อยสมศรีหลายๆให้สุขภาพเข้มแข็ง ให้อยู่ดีมีแรงให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเนาะให้มีแต่ สุขภาละมัยแข็งแรงเด้อให้เฮงๆปังๆเนาะสาธุ สำหรับคลิปนี้บอลลี่เองขอจบคลิปปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนขอตัวเดินทาง ไปเวียกไปงานทางอื่นต่อเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยพี่น้องบ๊ายบายเนาะเจ้า